วันที่ 12 ถึง 16 ธันวาคม ที่หน้าศาลากลาง พัฒนาการจังหวัด สุนีสุทธิวานิชจับมือกับเครือข่ายโอท็อปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมใจสู้ภัยน้ำท่วมครั้งที่ 3 มีสินค้าโอท็อปหลายจังหวัด มาเข้าร่วมกิจกรรม เป็นอีกช่องทางที่สร้างรายได้ให้กับเครือข่ายโอท็อปนักช็อปชาวนครนายกให้การต้อนรับคึกคัก